ปีระกาผู้พิถีพิถันและภาคภูมิใจ คนที่เกิดปีระกาเปรียบเสมือนไก่ที่ยืนเชิดอย่างสง่างาม มีความละเอียด เนียบ มีระบบ และภาคภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองทำ พวกเขาคือคนที่วางแผนเก่ง มีเป้าหมายชัด และไม่ยอมปล่อยให้ชีวิตไร้ทิศทาง คุณเป็นคนที่ทำงานจริงจัง พูดจาชัดถ้อยชัดคำ มีเสน่ห์ของความมั่นใจ หลายคนอาจมองว่าคุณดูเป๊ะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับ นั่นคือธรรมชาติของคนที่รักความสมบูรณ์แบบครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงคนที่เกิดปีระกาทั้งเจ็ดวัน เรามาเริ่มต้นที่วันแรกเลยนะครับ นั่นก็คือไก่วันอาทิตย์ ผู้นำผู้เปล่งประกาย ไก่ที่เกิดในวันอาทิตย์ไม่ใช่ไก่ธรรมดา แต่เป็นไก่ที่ยืนเชิดกลางลาน ส่องแสงยามรุ่งอรุณอย่างสง่างาม คุณคือคนที่เกิดมาเพื่อเป็นผู้นำ มีความมั่นใจสูง และกล้าแสดงออกอย่างเต็มที่ ในโลกของการแข่งขัน คุณไม่ชอบเป็นแค่ผู้ตาม คุณอยากสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ และให้โลกรู้ว่าคุณมีค่า ความกล้าบวกความทะเยอทะยาน ทำให้คุณโดดเด่นเหนือกว่าใคร ในการทำงาน คุณมีวิสัยทัศน์ กล้าตัดสินใจ และเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรอบข้าง แต่ในบางครั้ง ความมั่นใจมากเกินไป อาจทำให้เผลอมองข้ามความคิดเห็นของผู้อื่น ในความรัก คุณคือคนที่รักแบบเปิดเผย ตรงไปตรงมา ชอบความชัดเจน และมักเป็นฝ่ายนำในความสัมพันธ์ แต่ก็ต้องระวังไม่ให้ความคาดหวังของตัวเอง กลายเป็นแรงกดดันกับอีกฝ่ายนะครับ จุดแข็งมีความเป็นผู้นำ เปล่งประกาย มั่นใจ และกล้าเผชิญหน้ากับความท้าทาย แต่คุณก็มีจุดอ่อนครับ มักคาดหวังสูง และอาจไม่ฟังเสียงคนอื่น เท่าที่ควร เคล็ดลับเสริมดวง ทำบุญหรือบูชาแสงสว่าง เช่น จุดเทียน เติมน้ำมันตะเกียง หรือถวายหลอดไฟ จะช่วยเปิดทางให้ความสำเร็จยิ่งส่องประกายครับ ไก่วันจันทร์นักวางแผนผู้สุขุม ไก่ที่เกิดในวันจันทร์ไม่ใช่ไก่ที่ขันเสียงดังที่สุดในลาน แต่เป็นไก่ที่รู้จังหวะ รู้เวลา และคอยจัดระเบียบชีวิตอย่างแยบยล คุณเป็นคนสุขุม รอบคอบ และมักคิดก่อนพูด คิดก่อนทำเสมอ คุณไม่ใช่คนชอบความวุ่นวาย แต่คุณคือคนที่ควบคุมความวุ่นวายให้เป็นระบบได้อย่างน่าทึ่งครับ ในสายตาคนอื่น คุณอาจดูเงียบแต่เบื้องหลังคือสมองที่กำลังวางแผนอย่างมีชั้นเชิงครับ ในการทำงาน คุณเหมือนแม่ทัพที่มีแผน คุณไม่รีบร้อน แต่ทุกก้าวของคุณมั่นคงและแม่นยำ จุดแข็งคือความละเอียดถี่ถ้วนและมองการไกล แต่บางครั้งความลังเลและความกลัวความผิดพลาด ทำให้คุณพลาดจังหวะที่สำคัญไปครับ ในความรัก คุณเป็นคนอ่อนโยน ละมุน และใส่ใจรายละเอียด คุณมักแสดงความรักผ่านการกระทำมากกว่าคำพูด แต่บางครั้งอาจต้องเปิดใจมากขึ้นครับ เพื่อให้อีกฝ่ายเข้าใจความรู้สึกที่แท้จริงของคุณครับ จุดแข็งเป็นคนรอบคอบ วางแผนเก่ง สุขุม และมีเสน่ห์แบบละมุน จุดอ่อน ลังเล ชอบคิดซ้ำ และกลัวผิดพลาด จนบางทีไม่กล้าเสี่ยงครับ เคล็ดลับเสริมดวง เสริมบารมีด้วยการถวายเทียน เติมน้ำมันตะเกียง หรือจุดโคมไฟบูชาในวันจันทร์ จะช่วยเปิดทางให้ความคิด เฉียบคม และการตัดสินใจชัดเจนขึ้นครับ ไก่วันอังคาร นักสู้ผู้ไม่ยอมถอย ไก่ที่เกิดวันอังคาร ไม่ใช่ไก่ที่ยืนเชิดอยู่เฉยๆ แต่เป็นไก่ที่พร้อมจะกระโดดเข้าสู่สนามทุกเมื่อ คุณคือพลังของไฟ ความกล้าและความมุ่งมั่นที่ไม่มีวันยอมแพ้ คุณไม่กลัวการแข่งขัน ไม่กลัวเส้นทางที่ขรุขระ เพราะยิ่งมีอุปสรรค คุณยิ่งรู้สึกว่าชีวิตมันมีค่าและท้าทาย จิตวิญญาณนักสู้ในตัวคุณทำให้หลายครั้ง คุณเป็นผู้นำในเกมที่คนอื่นไม่กล้าเล่น ในการทำงาน คุณเปรียบเหมือนแม่ทัพแนวหน้า คิดเร็ว ทำไว กล้าตัดสินใจ ไม่กลัวความเสี่ยง แต่บางครั้งความใจร้อนและแรงขับเคลื่อนที่สูง อาจทำให้พลาดรายละเอียดเล็กๆได้ง่ายครับ ในความรัก คุณคือคนที่รักแบบตรงไปตรงมา รักแรง หวงแรง และพร้อมปกป้องคนรักอย่างไม่เกรงกลัวใคร แต่ก็ต้องระวังไม่ให้ความหึงหวง หรือความแรงของอารมณ์ กลายเป็นสิ่งกดดันความสัมพันธ์นะครับ จุดแข็ง กล้าสู้ไม่ถอย มีพลังเหลือล้น และพร้อมลุยทุกสนาม แต่คุณก็มีจุดอ่อนครับ ใจร้อน พูดหรือทำแบบไม่ทันคิดในบางจังหวะนะครับ เคล็ดลับเสริมดวง ทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง เช่น บริจาคหลอดไฟ จุดตะเกียง หรือติดไฟส่องสว่างตามวัด จะช่วยปรับสมดุลพลังไฟในใจ ให้กลายเป็นแสงนำทางชีวิตครับ ไก่วันพุธ ผู้รอบรู้เจ้าเสน่ห์ ไก่ที่เกิดในวันพุธเปรียบเหมือนไก่ที่รู้ทุกซอกทุกมุมของลาน รู้ว่าเมื่อไหร่ควรขัน เมื่อไหร่ควรเงียบ คุณเป็นคนช่างคิด ช่างสังเกต มีไหวพริบดี และมักมีความสามารถรอบด้านแบบที่คนอื่นคาดไม่ถึง คุณไม่ชอบอยู่นิ่ง มักหาความรู้ใหม่ๆ หรือพัฒนาตัวเองอยู่เสมอเวลามีปัญหา คุณไม่ใช่คนที่ลุกขึ้นสู้แบบแรงปะทะ แต่คุณใช้สมองและความยืดหยุ่นในการพลิกสถานการณ์ได้อย่างชาญฉลาดครับ ในการทำงาน คุณเป็นคนพูดจาฉลาด เข้าใจคน และมักเชื่อมโยงคนเข้าด้วยกันได้ดี คุณสามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ได้รวดเร็ว แต่บางครั้งการที่คุณคิดเร็วเกินไป และชอบความเปลี่ยนแปลงอยู่บ่อยๆ อาจทำให้ขาดความนิ่ง หรือทำอะไรค้างไว้หลายอย่างพร้อมกันครับ ในความรัก คุณคือคนมีเสน่ห์ มีอารมณ์ขัน เข้าถึงง่าย แต่ลึกๆแล้ว คุณต้องการคนที่เข้าใจความซับซ้อนในใจ และไม่มองคุณเพียงผิวเผินครับ จุดแข็ง ฉลาด ปรับตัวไว มีเสน่ห์ และรู้จักวิธีเอาตัวรอด แต่คุณก็มีจุดอ่อนครับ ใจว้าวุ่น เปลี่ยนบ่อย และบางครั้งขาดความนิ่งชัดในทิศทาง เคล็ดลับเสริมดวง จุดตะเกียง หรือโคมไฟในคืนวันพุธ ตั้งจิตอธิษฐานให้แสงสว่างเปิดทางความคิด จะช่วยเสริมปัญญาและความชัดเจนในการตัดสินใจครับ ไก่วันพฤหัสบดี ปราชญ์ผู้สง่างาม ไก่ที่เกิดในวันพฤหัสเปรียบเสมือนไก่ผู้เงียบขรึมที่ยืนเชิดอยู่กลางลาน ด้วยความภูมิฐานและเปี่ยมด้วยปัญญา คุณเป็นคนสุขุม รอบคอบ และมักมีคำแนะนำที่ลึกซึ้งให้กับคนรอบตัวเสมอ คุณไม่ใช่คนที่ต้องแสดงออกเสียงดัง เพื่อให้คนสนใจ แต่เป็นคนที่มีบารมีเงียบ ใครอยู่ใกล้ รู้สึกเชื่อถือและไว้วางใจครับ คุณให้ความสำคัญกับคุณธรรม ความถูกต้อง และการวางรากฐานชีวิตอย่างมั่นคง ในการทำงาน คุณเป็นเหมือนที่ปรึกษา หรือผู้นำทางจิตใจของคนในทีม คุณคิดเป็นระบบ วางแผนระยะยาว และมองเห็นภาพรวมได้ชัด แต่บางครั้งความยึดมั่นในหลักการมากเกินไป อาจทำให้ไม่ยืดหยุ่นกับสถานการณ์เฉพาะหน้า ในความรัก คุณเป็นคนที่ให้ความรักแบบจริงใจและจริงจัง คุณมองหาความสัมพันธ์ที่มีคุณค่าและเติบโตไปด้วยกัน แม้จะไม่ใช่คนแสดงความรู้สึกพร่ำเพรื่อ แต่ความมั่นคงในใจของคุณนั้น ลึกซึ้งเกินคำบรรยายครับ จุดแข็ง มีความรู้ มีบารมี สุขุม และเป็นที่พึ่งของคนรอบข้าง แต่คุณก็มีจุดอ่อนครับ บางครั้งยึดหลักเกินไป ไม่เปิดรับความยืดหยุ่นใหม่ๆ เคล็ดลับเสริมดวง ถวายเทียนหรือโคมไฟในวัด เติมน้ำมันตะเกียงในวันพฤหัสบดี ตั้งจิตให้แสงสว่างเป็นตัวนำทาง จะช่วยเสริมบารมีและปัญญาให้เปล่งประกายยิ่งขึ้นครับ ไก่วันศุกร์ผู้มีเสน่ห์และรักความงาม ไก่ที่เกิดในวันศุกร์เปรียบเสมือนไก่ที่ขนงามสะดุดตา ยืนเชิดอย่างอ่อนช้อย ท่ามกลางแสงในยามเช้า คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ตามธรรมชาติ เข้ากับคนได้ง่าย และมักเป็นจุดสนใจโดยไม่ต้องพยายาม คุณรักความงาม ความกลมกลืน และบรรยากาศที่ทำให้ใจรู้สึกสบาย ในชีวิตคุณมักดึงดูดสิ่งดีๆ และผู้คนที่อบอุ่นเข้ามา แต่ในขณะเดียวกันคุณก็มีหัวใจที่ละเอียดอ่อน และรู้สึกกับสิ่งรอบตัวได้ลึกซึ้งกว่าที่ใครคิด ในการทำงาน คุณเป็นคนที่มีรสนิยมดี มีความคิดสร้างสรรค์ และมักประสบความสำเร็จในงานที่ต้องใช้ศิลปะหรือว่าการสื่อสาร คุณมีทักษะการเจรจาและการประสานงานที่นุ่มนวล แต่ในบางครั้งความลังเลในใจ หรือไม่อยากขัดใจใคร อาจทำให้คุณไม่กล้าตัดสินใจแบบเด็ดขาด ในความรัก คุณเป็นคนโรแมนติก อ่อนหวาน และมอบความรักอย่างเต็มหัวใจ คุณชอบความสัมพันธ์ที่มีความสุข สงบ และเต็มไปด้วยความใส่ใจ แต่ก็ต้องระวังอย่าปล่อยให้ความอ่อนไหวกลายเป็นจุดอ่อนให้ตัวเองต้องเป็นทุกข์ครับ จุดแข็ง มีเสน่ห์ อ่อนโยน เข้ากับคนได้ง่าย และมีความคิดสร้างสรรค์ แต่คุณก็มีจุดอ่อนครับ บางครั้งไม่กล้าปฏิเสธ ลังเล และเก็บความรู้สึกไว้ลึกเกินไป เคล็ดลับเสริมดวง จุดเทียนหอม หรือถวายดอกไม้ หลอดไฟในวันศุกร์ จะช่วยเปิดพลังแห่งความงาม ความรัก และความสมดุลในใจให้เปล่งประกายครับ ไก่วันเสาร์ นักสู้ผู้ทรงพลัง ไก่ที่เกิดในวันเสาร์ไม่ใช่ไก่ธรรมดาที่ขันยามเช้าอย่างอ่อนโยน แต่เป็นไก่ที่ยืนหยัดอย่างมั่นคงในยามค่ำ พร้อมเผชิญทุกสถานการณ์ด้วยพลังและความกล้า คุณเป็นคนที่มีพลังภายในสูง มั่นใจในตัวเอง และไม่กลัวการต่อสู้ แม้ชีวิตจะไม่ง่าย แต่คุณก็ไม่เคยหนี คุณเลือกที่จะลุกขึ้นยืนด้วยตัวเองเสมอ คุณไม่ใช่คนพูดเยอะ แต่การกระทำของคุณคือคำตอบที่ชัดเจนที่สุด ในการทำงานคุณเปรียบเสมือนนักรบผู้แบกภาระหนักแต่ไม่เคยบ่น คุณเด็ดเดี่ยว ตัดสินใจแน่วแน่ และมักเป็นคนที่คนอื่นพึ่งพาได้ แต่บางครั้งความเข้มแข็งเกินไป อาจทำให้ดูเหมือนปิดใจไม่ยอมรับความช่วยเหลือจากใครๆในความรักคุณรักแบบจริงจังลึกซึ้งและพร้อมปกป้องคนรักจนถึงที่สุดแม้จะไม่ใช่คนแสดงความรู้สึกที่พร่ำเพรื่อแต่ความมั่นคงของคุณคือสิ่งที่อีกฝ่ายสัมผัสได้อย่างชัดเจนครับ จุดแข็ง แข็งแกร่งอดทนมั่นคงและพร้อมลุยไม่ว่าทางจะยากหรือลำบากแค่ไหน แต่คุณก็มีจุดอ่อนครับบางครั้งดูเข้มเกินไป ไม่เปิดใจและชอบแบกทุกอย่างไว้คนเดียว เคล็ดลับเสริมดวงจุดตะเกียงหรือโคมไฟในคืนวันเสาร์ ตั้งจิตให้แสงสว่างขับไล่เงามืดจะช่วยเสริมพลังใจและเปิดทางให้ชีวิตเบาขึ้น ไม่ต้องสู้เพียงลำพังครับ และนี่ก็คือไก่ทั้งเจ็ดวัน หากชอบคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกัน ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ